ฉีดยากระตุ้นไข่ต้องฉีดให้ไข่โตขนาดเท่าไหร่ถึงจะดูดไข่ได้ครับ
โดยปกติเนี่ยไข่ก็ควรจะโตอย่างน้อยนะวันที่ตัดสินเลยนะคะว่าจะให้เก็บไข่เนี่ยสิบเจ็ดมิลลิเมตรอย่างน้อยอยากให้ได้สักสามใบโดยปกติเนี่ยคุณหมอเขาก็จะอัลตราซาวด์ฟองไข่ตั้งต้นช่วงมีประจำเดือนเนาะไข่มันก็จะอยู่ในช่วงประมาณสักใบเล็กสุดก็ สามถึงสี่มิลลิเมตรใบโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินสักประมาณ เจ็ดถึงแปดมิลลิเมตรยากระตุ้นโดยปกติจะฉีดยาประมาณสิบวันอันนี้คือยากระตุ้นให้โตนะคะฉีดยาสิบวันบวกลบหนึ่งวันก็คือ เก้าถึงสิบเอ็ด แล้วแต่ว่าไข่ไข่โตดีโตช้าหรือว่าตั้งต้นมันใหญ่มากอยู่แล้วแล้วก็อาจจะไม่ได้ฉีดนานพอณวันตัดสินว่าเราจะเก็บไข่ควรจะได้อย่างน้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรแต่ณวันตัดสินจริงๆมันอาจจะมีสิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดเราก็ต้องดูขนาดโดยรวมเช่นสิบเจ็ดมิลมีสองใบแต่สิบห้ามิลมีตั้งห้าใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสิบห้ามิลเนี่ยมันมีศักยภาพในการโตต่อได้ตรงนี้ก็แนะนำว่าควรที่จะฉีดยาต่ออีกประมาณสักวันสองวันแต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันมีสิบเจ็ดมิลห้าใบสิบสามมิลอีกหนึ่งใบอันนี้ไม่มีความจำเป็นต้องฉีดต่อแล้วเพราะว่า cohort โดยรวมเนี่ยมันโตดีแล้วแล้วก็สามารถฉีดยากระตุ้นไข่ตกแล้วก็นัดเก็บไข่ได้เลย